คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องซานะเสียงเรียกจากผีครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบาย long take 10 นาทีไม่มีการตัดต่อและค่าย Warner Brothers ประเทศไทยที่ชวนพี่โอไปชมภาพยนตร์ผี หนังผีหนังสยองขวัญจากญี่ปุ่นเรื่องซานะ เสียงเรียกจากผีขอยืมช้อนหน่อย ส้อม อันนี้เราจะได้ไว้ชี้นะครับ เสียงเรียกจากผีซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับ Takashi Shimizu จากจักรวาลผีดุจูออนนั่นเองจูออนจำได้ไหมจูออนฮายาโกะคายาโกะใช่ไหมคายาโกะนะครับไม่ใช่ซาดาโกะซาดาโกะมัน The Ring ไอพี่โอมีแผ่นแต่ว่ามันไม่ใช่จูออน อันนี้มันเป็นซายาโกะ The Ring ปะทะกับ คายาโกะจากเรื่องจูออนจูออนที่มีเด็กหน้าขาวโตชิโอะเนี่ยนะครับโตชิโอะอยู่ตรงนี้เด็กหน้าขาวแต่ตอนนี้เด็กหน้าขาวอยู่ที่บ่อน้ำอันนี้เป็นแผ่นที่รวมจักรวาลกันเป็นภาคพิเศษนะครับใครอยากยังไม่ได้แกะเลยใครอยากได้พี่โอขายต่อนะครับ <laughs> ก็เขาทำหนังเรื่องจูออนที่เราจำได้จะมีผีผู้หญิงผมยาวๆที่โดนทำร้ายร่างกายจนตายแล้วก็แพร่คำสาปคำสาปพอไปโดนใครตายก็คำสาปมันก็ขยายขยายขยายจนกินอาณาบริเวณกว้างและในที่สุดจูออนภาค 4 ก็คำสาปขยายไปทั่วโลกจนไม่สามารถสร้างต่อได้นะครับแต่ก็มีการนำจูออนไปสร้างเป็น The Grudge ที่อเมริกาก็รู้สึกจะพุ่งกับ Takashi Shimizu คนเดียวกันนะเขาทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2000 แล้วก็ดังมากผีผมยาวขึ้นมาจากอ่างน้ำแล้วก็ทำท่าบิดเบี้ยวเลื้อยคลานไต่กำแพงไต่บันไดอะไรประมาณนี้ คลาสสิกมากหลังจากนั้นมีหนังที่เลียนแบบผีจูออนเยอะมากถ้าเป็นผีผู้หญิงต้องผมยาวต้องขึ้นมาจากอ่างน้ำต้อง เลื้อยคลานนะครับเป็น หนังไทยหลายๆเรื่องก็เอาอย่างนะหนังเกาหลีก็เอาอย่าง ก็ถือว่าเขาเป็นต้นฉบับพี่โอไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีลักษณะนี้หรือไม่แต่ว่ามันในผีฝรั่งมันจะมีแบบผีสะพานโค้งซึ่งก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดแล้วก็เอามาต่อยอดนะครับไอ้พวก Exorcist หมอผี Exorcist อะไรประมาณนี้ที่ผีลอยจากเตียงแล้วจูออนก็เอามาต่อยอดจนกลายเป็นเหมือนเป็นลายเส้นเป็น ผลงานที่เป็นภาพจำอะว่าเป็นต้นฉบับของผี ผู้หญิงในปัจจุบันแล้วพอหลังจากจักรวาลผีดุสิ้นสุดนี่พี่โอก็เท้าความไปก่อนเพราะว่าหนังเรื่องนี้มัน <laughs> ไม่รู้ไม่ค่อยจะอยากพูดเท่าไหร่นะครับไม่อยากจะพูดให้เสียหายก็เดี๋ยวทางค่ายเขาจะ บอกว่าพี่โอก็เข้าใจอะค่ายเขาก็อยากจะให้เราพูดให้ดีแหละก็ มาพูดถึงจักรวาลต่อมามันก็เป็นจักรวาลในกลุ่มของสถานที่ของ Takashi Shimizu ก็จะมีอุโมงค์ผีดุหมู่บ้านผีดุ อะไรอีก เกาะผีดุ อะไร อะไรผีดุต่างๆนี่พี่โอยังมีโปสเตอร์อยู่นะครับ อันนี้โปสเตอร์หนึ่งในตระกูลสถานที่ผีดุอันนี้เขาก็จะเหมือนรวมจักรวาลแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของใครของมันไปเลยอ๋อป่าผีดุด้วยของใครของมันอันนี้ชุดนี้สนุกสนุกทุกเรื่องและแต่ละเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกันมากมันก็เกี่ยวข้องกันอย่างหลวมๆมี Easter egg อย่างเช่นมีผีตัวนี้ไปโผล่ตรงนี้มีคนคนนี้มาโผล่เรื่องนี้อะไรประมาณนี้สลับกันก็ ชุดนี้พี่โอชอบที่สุดในชอบมากกว่าจูออนแล้วพอมาถึงชุดล่าสุดเนี่ยเพิ่งดูปีที่แล้วดูกับน้องปอนนะครับเรื่องเทปผีดุ เทปผีดุ พี่โอทำตั๋วหายไปแล้วล่ะก็เหลือแต่ตั๋วของเนี้ยมันเป็นเรื่องเดียวกันกับซานะแต่ว่าผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยเป็นคนละค่ายอันนั้นจัดจำหน่ายโดยฉายแสงหรือเนรมิตนี่แหละครับเราไปดูกันที่เมเจอร์รัชโยธินดูพี่โอดูกับน้องปอนธนกรร้อยแก้วนะครับก็ก่อนหน้าที่พี่โอจะได้ดูเรื่องนี้น้องปอนยังแชทมาถามเลยว่ามันใช่เรื่องเดียวกันไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกันที่จริงไม่เห็นต้องถามเลยมันเหมือนกันขนาดนี้ตัวละครก็ตัวละครเดียวกันนะครับครูใหญ่คนเดียวกันโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันผีกับผีเดียวกันเนี่ยผีซานะเกียคนเนี้ย ผีซานะซึ่งอยู่มาตั้งแต่เธอตาย เธอ โดนสำเร็จโทษตัวเองตั้งแต่ปี 1993 1992 โดยประมาณแล้วก็ เรื่องที่แล้วส่งจดหมายไปยัง รายการวิทยุของสมาชิกวง Exile Generation นะครับ ยูนิตของ Exile ให้ช่วยเปิดเพลงของเธอหน่อยเธอชอบการแต่งเพลงชอบบันทึกเสียงมากแล้วก็อยากให้คนทั้งหมดได้ฟังเพลงของเธอแต่ว่าเนื่องจากว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วแต่ดันเป็นแฟนคลับวงในปัจจุบันนะครับเขาก็ แต่ว่าวงนั้นไม่ได้เปิดเอามาฟังกันเองเพราะฉะนั้นเพลงนั้นไม่ได้เผยแพร่ไปยังทั่วโลก ไม่ได้เผยแพร่ไปยังผู้ชมก็เลยหลอนกันอยู่ในวงสมาชิกแล้วก็สืบสาวราวเรื่องสืบไปสืบมาก็มาเจอว่าซานะมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ทาง ก็จะเป็นเรื่องราวของซานะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นในโรงเรียนบ้างมีเพื่อนในโรงเรียนคนหนึ่งซึ่งคุยกับซานะบนดาดฟ้ากับเพื่อนอีก2คนแล้วอยู่ดีๆก็ตกลงมาเสียชีวิตในโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนนี้เลยนะครับ แล้ว เนี่ยเรื่องนั้นเขาทำขึ้นมาเพื่อโปรโมท generation ของ Exile เขา ก็เลยไม่ใช่หนังที่ดุเดือดอะไรแทบจะไม่มีคนตายในเรื่องเลยมีคนตายนอกเรื่องก็คือตายในเรื่องเล่านะครับแต่ว่าไม่ได้ตายในเหตุการณ์ของเรื่องในปัจจุบัน ก็เป็นหนังที่ไม่น่ากลัวเหมือนกับจักรวาลไทยบ้านแล้วมี DNK BNK 48 เข้ามา คั่นเวลาหนึ่งเรื่องน่ะก็เป็นสมาชิกตัวละคร ใน จักรวาลผีแล้วก็มีวงดนตรีมา เกี่ยวข้องประมาณนั้นหนังเรื่องนั้นพี่โอดูก็สนุกแต่ไม่ได้ดูเป็นหนังผีไม่ได้น่ากลัวเลย ทั้งที่ชื่อผีดุนะครับ <laughs> ก็มันเป็นจักรวาลผีดุของทาคา มันคือถ้าเป็น Takashi Shimizu มาเนี่ยเขาจะตั้งชื่อว่าผีดุไว้ก่อน ก็เรื่องนั้นพี่โอยังให้7คะแนนพอมาเรื่องนี้ คนไม่รู้เลยครับก็ได้ฉายโรงฉายเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนแต่ปรากฏว่าขณะเนี้ยที่พี่โอพูดอยู่เนี้ยมีโรงฉายอยู่แค่ 5 สาขามั้งแต่ก็ฉายได้อยู่ 17 รอบนะครับวันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ที่พี่โอลงคลิปเนี่ยมันคือวันที่ 25 พฤศจิกาเป็นวันที่เมเจอร์และ SF ลดราคาภาพยนตร์ 14 เรื่องเหลือเพียงแค่ 30 บาทรู้สึกว่าเรื่องนี้จะไม่ร่วมโครงการนะครับก็เขาลดเนื่องในโอกาสวันเกิดเมเจอร์ก็ Happy Birthday เมเจอร์ด้วยนะครับฉลองสุขสันต์วันเกิดครบรอบ 30 ปีก็ขอให้อยู่ไปนานๆจนหลายชั่วอายุคนเลยนะครับ ก็ เรื่องนี้พี่โอติงไปตั้งแต่ทำคลิปสั้นและตั้งแต่วันที่ได้ดูที่รอบสื่ออันนี้ขอบคุณ Warner นะครับไปดูที่ Paragon Cineplex เนี่ยพี่โอนิติเทพเขา ไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นผีดุนี่เป็นการจัดจำหน่ายของ Warner ครั้งแรก ใน จักรวาล Takashi Shimizu นะครับจักรวาลผีดุแต่ เมื่อไม่ตั้งชื่อผีดุคนอื่นก็ไม่รู้เลยชาวบ้านทั่วไปที่เขาไม่ได้ติดตามข่าวสารไม่ได้รู้ว่าหนังทาคาชิสร้างใหม่ เขาก็ไม่ดูเขาก็ไม่มามันซานะเสียงเรียกจากผีชื่อภาษาอังกฤษ Let Me ซานะ Let Me Hear ชื่อภาษาญี่ปุ่น あのコはだれ นะครับเรื่องที่แล้วมีนาโนอุตะเทปผีดุ เกี่ยวข้องกันเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องนี้ก็ตัดวงดนตรีออกไป ตัดวงดนตรีออกเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวของซานะเต็มรูปแบบแต่แทนที่จะไปนำเสนอเรื่องราวของซานะในรุ่นปี 9293 ซึ่ง เขาก็นำเสนอแต่มันก็เหมือนกับภาคที่แล้วเลย เหมือนกับเทพผีดุเลยมันมีอยู่นิดเดียวแล้วก็มากล่าวเรื่องปัจจุบันซึ่งเหมือนกับบิดจักรวาลนะคือเหมือนกับทำเรื่อง ที่มีอยู่แล้วไปลบเรื่องที่มีอยู่แล้วแล้วก็นำกลับมาสร้างใหม่แบบเดียวกับ Terminator Dark Fate อะไรประมาณนี้ครับเรื่องราวของ Terminator ภาค 1 ภาค 2 มันเจริญเติบโตต่อไปในภาค 3 ภาค 4 ไปแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆตาเจมส์คาเมรอนก็บอกว่าภาค 3 ภาค 4 ไม่เอามา เปลี่ยนเรื่องให้เป็น มาเริ่มต้นใหม่มาตัดที่ภาค 2 แล้วก็ต่อภาค 3 ใหม่เป็นภาค 6 Dark Fate ก็สรุปมันก็ คนดูความจำมันเละไปแล้วอะครับ มันกลายเป็นยิ่งทำให้มันเลอะเทอะเข้าไปใหญ่เหมือนกับอะไรอีกเรื่องนึง อย่าง Ghostbuster ไม่ใช่พี่โอจะยกตัวอย่างแต่ว่าใน Ghostbuster เขาลบภาค 3 เพื่อทำให้มันดีขึ้นนะครับก็เปลี่ยนเป็น 4 5 ที่ดีขึ้น แต่อันเนี้ย มันไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าทำเลยบอลเสียดายคือตัวละครแต่ละตัวอย่างทั้งครูทั้ง โตชิโอะซึ่งเป็นโตชิโอะคนละคนกันไม่รู้พุ่งกับเขาชอบอะไรชื่อนี้นะครับชอบให้เด็กผู้ชายชื่อโตชิโอะ ก็ ผีมันอาฆาตแค้นอะไรมันไม่มีที่มาที่ไปมันบอกว่าในเรื่องเขาบอกว่าปกติแล้วผีจะอาละวาดด้วยความอาฆาตแค้นแต่อันนี้ไม่ใช่อาละวาดด้วยความรักอยากให้มีคนฟังเพลงคือมันเป็นผีโรคจิตจริงๆอยากทำให้คนตายเพื่อที่จะได้ยินเสียงคน เป็นวาระสุดท้ายแล้วจะเอาเสียงคนนั้นเข้ามาอยู่ในเสียงเพลงของตัวเอง แล้วก็ ฆ่าไม่เลือกแม้แต่คนที่ดีกับตัวเอง พี่โอไม่ค่อยชอบใจ ในความคิดแบบนี้เท่าไหร่นะครับแล้วไม่รู้ผู้กำกับเขาคิดยังไงอ่ะเขาจะคิดให้ซับซ้อนหรือว่าเขาคิดได้ละเอียดดีแล้วแต่คนดูดูไม่ถึงเข้าใจไม่ถึงเอง จะต้องให้ดูหลายรอบหรือจะต้องให้วิเคราะห์ให้ตีความซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนสมัย20ปีที่แล้วที่เราจะต้องตีความหนังเนี่ย มันพอทำได้เพราะตอนนั้นน่ะหนังในดวงใจมันน้อยแล้วก็หนังปริมาณหนังมันไม่เยอะเท่าทุกวันนี้เรายังมีเวลามากพอที่จะดูเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ปัจจุบันมันไม่ได้แล้วถ้าดูแล้วเราไม่เข้าเราไม่ถึง เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เราก็คงไม่อยากดูซ้ำแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องนี้มากมายก็ตามซึ่งพี่โอดูแล้วพี่โอก็ว่าเฮ้ยมันเลอะเทอะมันไปกันใหญ่มัน ทำอะไรขนาดนี้ก็ คือ ต่อให้ใครจะบอกว่ามันดีขนาดไหนเราก็คงไม่กลับไปดูแล้วมันเลยมีหนังค้างที่ยังไม่ได้ดูอีกตั้งเยอะยังมีคลิปที่ยังไม่ได้ลงอีกตั้งเยอะนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ชอบหนังเรื่องนี้ด้วยขอโทษบริษัทวอร์เนอร์ด้วยจริงๆพี่โอก็คือชอบเรื่องนี้โดยพอประมาณนะครับก็ ชอบ ชอบตรงไหน <laughs> ชอบ เจ้าโอชอบตรงไหน ชอบตรงความสลับซับซ้อนของมันก็แล้วกันเอาให้คะแนนเลยนะครับคะแนนใน IMDb เรื่องนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 5.2 เต็ม 10 น้อยกว่าภาคที่แล้วน้อยกว่าเทปผีดุแต่ส่วนตัวพี่โอก็น้อยกว่าภาคที่แล้วเหมือนกันภาคที่แล้วให้ 7 ภาคนี้เอาให้เต็มที่เลย 6 เต็ม 10 ครับ นี่ พยายามพูดดีที่สุดแล้ว เนี่ยคนนี้เป็นครูเป็นนางเอกนะครับ ก็น่าสงสาร คือไม่ได้รู้อิโนอิเน่อะไรกับโตชิโอะด้วยเลยนี่โตชิโอะภาคนี้โตชิโอะมีบทบาทสำคัญแล้วโตชิโอะดัน <laughs> กลายโอ้ยขอ spoil ท้ายคลิปนะท้ายคลิปแล้วขอ spoil โตชิโอะดันกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ผีทั้งที่ภาคที่แล้วบอกว่าโตชิโอะตายแล้วเป็นผีแต่โตชิโอะไม่ตายรอดตายนะครับมาบิดเรื่องใหม่ รอดเป็นคนแล้วก็ภาคนี้ก็ไม่ตาย แล้วนี่ซานะ30 ปีที่ผ่านมามันไปไหนแล้วมาโผล่เอายุคปัจจุบันนี้มาไล่ฆ่าเพื่อนทีละคนแม้แต่เพื่อนที่ดีกับตัวเอง อันนี้เพื่อนที่ร้ายกับตัวเองฆ่าคนนี้ตายไปยังมีเหตุผลแล้วมาฆ่าเพื่อนดีฆ่าเพื่อนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แค่ได้ฟังเพลงเงี้ย มัน โรคจิตอะ พี่โอไม่ชอบผีโรคจิตผีอาฆาตแค้นเรายังเข้าใจได้นะว่ามันเป็นโรคซึมเศร้ามันอะไรแต่เนี้ยผีมันมีสติสัมปชัญญะ แล้วมันก็ไล่ฆ่าไม่เลือกนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะที่พี่โอติดใจจากเรื่องนี้ ครูน่าสงสารครูมาก แล้วก็คนอื่นๆแวดล้อมอีกเป็นจำนวนมากตอนแรกๆพี่โอก็คิดว่ามันจะดีพอมาจบแบบนี้ก็ ไม่ใช่จบแบบนี้หรอกมันเริ่มบิดเบี้ยวตั้งแต่เข้าเรื่องมาใหม่ๆแล้วนะครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าจะดูหนังเพื่อความน่ากลัวก็ดูได้นะครับดูเพื่อความบันเทิงดูได้ดูว่ามันมีอะไรที่ตลกบ้างมีอะไรที่มันเป๋ไปเป๋มาบ้าง เพื่อความสนุกสนานของเราเอง เราเอามาพูดคุยกันก็ได้ครับถ้าใช้ M+ ดูได้อยู่แล้วเราไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่อาจจะบางทีอาจจะรู้สึกเสียเวลานิดนึงนะครับก็ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้คลิปนี้พี่โอพูดยาวจนเกินไปละขอบคุณ Warner Brothers ประเทศไทยขอบคุณ Major Cineplex ไว้ณโอกาสนี้พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ ซานะเสียงเรียกจากผี ดุผีเรื่องนี้เป็นผีที่ดุกว่าเรื่องที่แล้วแต่ว่าไม่มีคำว่าผีดุ เรื่องที่แล้วไม่ดุแต่บอกว่าผีดุ นะครับ